วิธีตั้งค่าเปิดปิดการอนุญาตตำแหน่งแอป บน iOS และ Android ในแอป 989 Velaa สำหรับระบบปฏิบัติการ iOS เข้าไปที่ตั้งค่า เลือกแอปพลิเคชัน 989 Velaa เลือกตำแหน่งที่ตั้ง แนะนำให้เลือกในระหว่างใช้แอป เมื่อเลือกแล้วจะมีเครื่องหมายถูกอยู่ด้านหลัง สำหรับระบบปฏิบัติการ Android เข้าไปที่ตั้งค่า เลือกแอป เลือกแอปพลิเคชัน 989 Velaa เลือกการอนุญาต เลือกตำแหน่ง แนะนำให้เลือกอนุญาตขณะมีการใช้งานแอปเท่านั้น เมื่อเลือกแล้วจะมีเครื่องหมายอยู่ด้านหน้า แค่นี้ก็สามารถตั้งค่าเปิดปิดการอนุญาตตำแหน่งแอป บน iOS และ Android ได้แล้ว